ทางด้านสีทองอ้าว
นาบ้ามาถึงซับเลยนะลูกนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ
นี่ฮะ
ลูกกี้บอย แม่ลูกกี้บอย
วันนี้นะฮะถ้าเกิดทางด้านสีทองฟาร์มเสมอนะครับตกรอบครับต้องชนะอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ จะได้สิทธิ์ไปนั่งยิ้มก่อนเลยฮะ
ผลได้เสีย แย่กว่าทางด้านเพื่อนบอยฮะ ทางด้านเพื่อนบอยครับ เสมอเข้ารอบครับตามยาน้ำไปครับชนะเข้ารอบครับ ทางด้านสีทองฟาร์มต้องชนะเท่านั้นนะฮะ ยิงลูกนี้ไปติดซุปเปอร์ตองฮะบอลอยู่ที่ตึกให้มาลุยครับ โอ้โห อาสกัดไว้ได้ครับ ขึ้นมาให้ ลูกนี้ ไม่โดนใครครับแต่ทางด้านสีทองฟาร์มฮะได้ทุ่มฮะ เกียงทุ่มเข้ามาจะให้ลุยครับ บาส เบนให้มาที่ลุกครับ ลุกซ้ายสังหารนะฮะ
ขวายิงได้ไหมครับลูกพี่บอยเนี่ย
ยิงได้ครับ เกียงยิงลูกนี้ครับแม่
ตัวซัดแถวสองเลยนะเกียร์
อาร์มให้เอมาแล้วเอ
ไอ้ซ้ายเลยซุปเปอร์สอง ยังได้อยู่แล้วเพื่อนบอยขวานะลูกพี่บอย
อ้าว บอลดี
บอยที่โอ้โห
ยังตั้งเกมไม่ได้นะสีทองฟาร์มครับแม่
คู่นี้มาแน่นอน
ไม่มีสมาธิในเกมครับ
เกมโอ้โห
บอกเลยฮะ
เล่นดีอย่างนี้ต้องให้เล่นครึ่งละสัก4-5 นาทีนะ โยนมาลูกนี้ฮะอาร์มเอาบอลลง แต่ต้องคืนหลังนะฮะ สีทองฟ้านี่อยู่พื้นที่เร็วฮะ
เอาละ ยกมาลูกนี้ติดลูกกี้ครับ
ที่บอยครับแม่ ตั้งเตะขึ้นมาใหม่ครับสำหรับเพื่อนบอย
เกียงให้ คนนี้ครับที่ตึกครับขึ้นมาเล่นแดนกลางครับอันนี้ซูเปอร์2-2ครับอยู่เซ็นเตอร์นะครับ
เจ้าตึกฮะ
บอลอยู่ที่นาบาสยกมา
ติดซุปเปอร์สองลุกกี้ครับลุกกี้
ดู ครับคือผู้สาวประตูเลยฮะ
ตามมาด้วย
วัดให้บาสให้ไงมา
แม่
บอลมันแรงหน่อยเลยประตูเคลียร์เลยครับ บาส ตั้งกันใหม่นะที่วัดครับ วัดครับ ให้มาอาร์ม อยู่ที่วัดครับ โอ้โห ยังตั้งเกมได้ดีครับทางด้านเพื่อนบอยครับ เอ เล่นกับวัดครับ เอ ให้อาร์มครับ ยกมาที่นาบาสสวยครับลูกนี้ฮะ บาสดึงอยู่ครับบาสยิงโอ้โหติดตึกครับ บาสครับ อาร์ม
ตรงนี้
ลูกนี้น้องอาร์มทำออกไปเองครับ
ผมอยากได้หน้ากากกันบอลยังไงไม่รู้นะ
เดี๋ยวบอลอยู่ที่ลุกครับ ลุกให้มาที่ต๋อง ของตั้งกันใหม่ครับสำหรับพีรพัฒน์ทางด้านสีทองฟาร์มครับขอไปฮะ
คุณแชมป์ที่คุณเคย
ยิงครับ
โอ้โหนี่ไงโอ้โหเซฟอยู่เลย
อ้าว
ผู้สาวตัวปัดมาลูกแรกนี่นะโอ้โหเซฟ
พี่เบนนะแม่
อ้าว โจมาลูกนี้เปลี่ยนฝั่งมาเลยฮะ
โอ้โหเกียงเก็บไว้ได้ครับเกียงมาตั้งกันใหม่ที่สองนะซุปเปอร์สองนะยกมาให้เบนครับไม่
นี่ฮะ
ไปหน่อยนะเลย เปิดมาลูกนี้ครับ
โอ้โหมารับทีมสบายเลยฮะ
เกียง ยิงครับโอ้โหเช็คประตูลูกนี้ฮะแม่
ตัวนี่เหนียวตุบเลยนะสงสัยที่ขามานะฮะล้อเล่นนะฮะ
อาร์มบอลยาวไปหน่อยครับได้อยู่อาร์ม
ที่ซ้ายอีกแล้วโอ้โห แม่กันคนละหมัดเลยฮะ เรียกว่าจบกันได้ตลอดนะแกนกลางต่อบอลไม่มากนะเนี่ยบอลไดเรกนะไม่ต้องต่อเยอะนะโยนมาลูกนี้บอลในทางที่ก็สองบอลลอยกลางอากาศเลย
บาส โอ้โห
เก่งบอลลูก
แม่นุ้ยยังไม่มีโอกาสได้ง้างเลยฮะแม่
ใช่ฮะ
ตาบาสครับให้ขนาดเส้นมาให้เอบอลมันไซออกไปครับ ดีนะ เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มมาให้นุ้ยฮะ นุ้ยดีมาเป็น
โอ้ลูกนี้
ลูกนี้
แม่ดูไปออกฮะ
ด้านหลังนะเข้าด้านหลัง
เข้าเลย
เอาแล้วฮะเป็นฟรีคิกฮะ ใครครับเป็นทางด้านตึกครับแม่อยู่ที่บอลนะ
นี่ฮะ ตัวเก๋าเลยฮะ
เอาแล้วฮะลูกนี้จะมีศูนย์ไหมฮะ ตึก
โอ้โห รับกินอีกแล้วนะ
เป็น ตั้งกันใหม่ฮะสำหรับทางด้านสีทองฟาร์มฮะ เกียง มาให้มานุ้ยฮะนุ้ยลงมาต่ำเลยฮะ ที่สองครับ สองมาที่นุ้ยฮะ
อ้าวลูกนี้บอล
มานุ้ย
ขโมยแล้วครับบอล กับลุก ทับเลยฮะ ยังได้ ปัจจัยอยู่นะสำหรับเพื่อนบอยนะ
เอาแล้วฮะ นาบาสฮะ
ดีครับนาบานะ
แม่เปลี่ยนสายฮะเป็น
นาบาสลูกนี้ซัดลูกนี้
แม่วันนี้พี่บอยฮะเจ็บฮะวันนี้เป็นคุณครูฮะ ยกมา ตรงนี้โอ้โห นาบาสเอาเป็นลูกทุ่งไปเลยฮะ ซูมเข้ามาเอยกมาลูกนี้สวย แต่ยังไม่มีใครนะฮะ ยกมาเบนสวยครับเก่งโอ้โห ผู้สาประตูวันนี้นะทำผลงานได้ดีครับ
บิ๊กนะ
ใช่ฮะ
ซูเปอร์
ลุกอีกแล้วโอ้โหไปอีกได้ครับ
ได้พื้นด่านตรงนั้นจังก้ารอเลยนะแม่
ยัง
กดดันกันต่อเนื่องนะสำหรับสีทองฟาร์มครับ โยมาลูกนี้ผ่านอาบาสส่งมาให้กับเอ ไป ผ่านซูเปอร์ต่อนะ
บา หักมาลูกนี้สวยครับ
ลูกนี้
เอาขวาแล้วอ่ะบอลครับ
เอาดูซ้ายละอาลูกนี้บอลล้ม สกัดไม่ได้
เป็นโอ้โห ช้าไปนิดนึงแม่โดนลุมสองนะไปไม่ได้ครับ เป็น คุณสิทธิ์ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีฮะ เอาละฮะ
ลูก ตั้งแต่ระยะหน้าลุ้นเลยแต่จะแคบไปนิดนึงนะเจ้าตึกอยู่ที่บอล กับ พี่เบนนะ
ฟังเสียงนกหวีดนะฮะ
ลูกนี้ ทำได้หรือไม่ครับ วิ่งมาแล้วสองโกดที่ไม่ได้เลย
โอ้โห
มองไปไกลเลยลูกนี้มันโดนบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เก่งมากนะ
ตั้งแต่ประตูเพื่อนบอยแล้วแม่ สองทีมที่ต่างฝ่ายต่างแพ้นะน้ำมาโดนคนมาด้วยกันทั้งคู่นะ หมายความว่าแบบนี้ครับ ไม่มีใครอยากตกรอบแน่นอนแล้วไปลุ้นกันต่อรอบ8ทีมนะบิ๊กโยนมา ออกไปไกลเลยครับ ไปผลครับเล่นเร็วเกียงเกียงเกียง เกียงเอ้า
อ้าว
ลูกนี้เอาที่ดีนะลูกนี้
เอครับ
บอลจะจ่ายมาลูกนี้
โอ้โห มีอีกขาหนึ่งฮะแม่ โต้งฮะ
เจ้าโต้งเลยแม่
มาแล้วเกียงมาที่สอง
สองครับ
สองให้มาที่เกียงไม่รีบฮะดึงฮะ สองสอง
โอ้โห ตั้งเตะ
บาส
นาบาสครับคือ อ้าว ที่ครับต้องย้ำมาอาเก็บไม่ได้อ้าวลูกนี้ติดแต่ยังแก้ไขได้ดีอ่ะ พี่บอลมาช่วยไว้ได้ครับ โอ้ คือมาให้กับซุปเปอร์ต่อ สองครับ ไก่อ้าว พี่บอยนะแม่
แหมลูกนี้ยกขาสูงไปหน่อยฮะ
สงสัยเมื่อกี้ย่อหายลูกมากไปหน่อยนะ
มาที่เอ
เอ
มีความเร็วนะฮะ เอาละเกียร์ตัดได้แล้วเกียร์
โอ้โห
วัด หนุยบังบอลไว้ครับหนุย
อ้าว
หนุย
โอ้โห
เอาละเกมเริ่มช้าลงครับ
ตามจังหวะเปลี่ยนเพลงเลยฮะ ด้านหายใจก็โอ้โหลูกนี้
หมุนสวยครับนาบาส
มาแล้วจะมาไทยรู้มา
ติดกับลุกครับมาลุก
มา พี่บอยครับโยนมาลูกนี้เอาเวียนเอ้าลูกนี้ ได้ครับ ได้ตะเกียงได้ไหมดาบาสมองหาเพื่อนจ่ายง่ายๆกับอาร์ม
มา
ไม่มีใครกดดันทิ้งเลยฮะ แม่เจ้าอาร์มครับนี่
อย่าลืมนะฮะเสมอนะคู่นี้นะเพื่อนบอยเข้านะฮะ
ใช่ครับบอกแพ้มาน้อยกว่านะฮะ
ใช่ครับวันนี้ทางด้านสีทองฟาร์มต้องชนะเท่านั้นครับ
ใช่ครับ สติที่ไม่ใช่ครับสติหัวชนหัวเราไม่มีนะเฮทูเฮ
เปลี่ยนมาเลยครับ หมา ไม่มีใครแล้ว บอลอยู่ที่เกียร์
จ่ายมา
ให้มาลุยฮะ ลุยให้เบสลองยิงแล้ว
ครับ
เกียร์อีกทีนึงครับยกมา
โอ้
โอ้โหบอลมันแรงไปหน่อยฮะ
แรงเกมเก่าแล้วแม่ เกมเริ่มช้าลงแล้วต่างฝ่ายต่าง
แม่ทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยฮะ
ใช่ครับต่างฝ่ายต่างพยายามหาช่องในการทำประตูอยู่ครับ
อ้าวถึงก็เปลี่ยนเลยฮะทางด้าน สีทองฟาร์มฮะ
สายชนหรือเปล่าครับ
สายชนครับ
มาครับสายชนนะ นี่ฮะ สายชนครับมาแล้วจรวดทางเรียบแล้ว นี่ครับโยนมาลูกนี้เป้าหมายอยู่ที่เอเหรอครับ
เอ
มาแล้วเอลงมาด้วยกันแล้วนะ ได้จริงไหมบอลยิงด้วยซ้าย
จริงโอ้โห ไปแย่งกันนะแม่เจ้าบาสติดบอลนะโอ้โหตอนนั้นคิวอยู่3คนเลยฮะ
นี่เพื่อนบอลมีจังหวะเขาทำสวยๆเห็นหลายครั้งเหมือนกันครับแต่ว่าแนวรับของสีทองฟาร์มยังเอาอยู่นะแต่สีทองฟาร์มก็มีหมัดสวนเหมือนกันนะครับ เป็นลูกเตะตุ้ม
เอาละฮะ
เอ
เอ เอ เอ
จ่ายสั้นๆเอา ไม่เบาลูกนี้บอลจ่ายมา
เอาละฮะเข้า มาใหม่เลยฮะ
คืนครับ ลูกนี้โอ้โหที่มากดดันสูงเลยฮะนาบาสสุด เอาลูกนี้แย่งไปได้ถึงน้องฟาเปิดครับเปิดตีคือหลังง่ายๆเลยเกียร์โยนมาลูกนี้เข้ามือบิ๊กครับ แล้วก็พายาวไปเลยแต่ถึงผู้สับประตูเหมือนกันนะ โอ้ครับ เปิดบอลไม่ได้ฮะ โยนไกลเข้ามาไม่ผ่านลูกนี้
บอลอยู่ที่บาสนะ
นาบาสฮะ
บาส
ไปแล้วลูกนี้สายชนนะชนกับนาบาสเนี่ยสายใกล้เคียงกันเลยทั้งสองคนนี้ ยิงเร็วเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ถึงลูกพุ่งเข้ามาของทางด้านสีทอง
4 นาทีเศษๆครับสำหรับครึ่งแรกครับ
เปิด ถือนี่กับเกียร์มา
โอ้โหเจ้านุ้ยนะแม่วันนี้โอกาสน้อยมากครับเจ้านุ้ยนะ
กับ ดู ใช่ครับปล่อยเขาเล่นได้ง่ายไม่ได้นะ
แต่อยากให้เขาได้ยิงนะบอกเลยครับเจ้านุ้ยฮะ
ใช่ครับ ตี
เอาละ
ระเบิดเลยฮะเฮียนะคนฮีโร่เมืองไทยเลยฮะ
จากต้นฮะ
ผมเคยโดนผู้ยิงแสกหน้าแว่นแตกเลยนะตอนนั้น
เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนอาร์ออกเอาเจ้าบอลลงมาครับ
มาแล้วครับ
บอลนะ
สองบอลแล้วนะ
โยนขึ้นมา
โอ้ยหลอกไปเลยนะ เป็นสกอร์ตอนนี้นะเสมออยู่0-0นะเอาปาตามต่อหรอกอาตามทางของบอลที่สูสีนะ พุ่งมาแล้ว ลูกนี้อย่างไงครับยังเก็บไว้ได้นาบาสนาบาไหลกับบอลบอลกระโดดหลบเป็นทีนะเอาแล้วบอลออกไปครับ ลุกสุดลุยลุกอีกทีหนึ่งเปลี่ยนมาขวากับเกียง
เกียง
ซุปเปอร์ต่อ ไปไม่ได้นะทั้งคืนนะ
บอลอยู่ที่ตึก
อยู่
ตึกกับตันทีมฮะ
ไปแล้ว
เอาเตะ เอาละลุย ลูกนี้
โอ้โหต้นไม้เกียงโอ้โห
เกียง
จับลูกยิงแบบนี้แต่ไม่ต้องจับเลยนะแต่ว่าลูกนี้
ลูกนี้เอทันครับเอ
บอลไม่ออกเลยครับลูกนี้โดนมาไม่ผ่านสอง ลูกนี้เติมต้องเปลี่ยนฝั่งให้กับเกียงเอาบอลลงได้ดีลูกนี้ไม่ฟาวแล้วแม่
เหมือนไปลื่นฮะ
มาแล้วลุกยิงติด
โอ้โหเกมเปิดแล้วฮะ
เอาแล้วครับเอ ช้าลูกนี้แม่มาจากข้างหลังนะลูกที่บอยนะ
ตึก ให้มาที่ลุย
จังหวะเข้า
ตั้งกันใหม่ฮะ
ทำสีทองมาเมื่อกี้สวยนะ
2 นาทีเศษๆนะฮะสำหรับครึ่งแรกครับ
เอาละครับ
ลุย ให้มาลุย
ยิงอีกแล้วติดบอลนะ เป็นลูกทุ่มเข้ามาอีกที
การเปลี่ยนตัวนะฮะตกบล็อกลงไปแทนเองนะ
นี่นะป๊อกเด้งนะ ตัวเอเป็นชาร์จแบตครับ
ลุย
ลุย
ยิงโอ้โห โต้หลงเข้ามา
บอล แต่ เอา
อ้าว
มาไปทำบอลต่อ
เจ้านุ้ยไปพาหลอกเองนะแม่
วันนี้นุ้ยเริ่มแปลกๆนะเหมือนเหนื่อยๆนะ สีทองฟ้านี่ยังไม่เปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าฮะเปลี่ยนแต่โชคมาคนเดียวนะฮะ
ใช่ฮะตัวผู้เล่นเปลี่ยนเยอะครับ
โอ้โหยัดมาลูกนี้แหมแต่ไม่มีอะไรครับ มาเป็นชุดๆเหมือนกันครับทางด้านสีทองฟาร์มครับแม่ลูกที่บอยไหลให้กับตึกครับ เพื่อบอลในแดนแล้วนะหมายน่าจะเน้นสกอร์แล้วนะในช่วงเวลาแรกครับเรารู้ว่ากันใหม่ในช่วงเวลาหลังครับ แหมตอนนี้บอยนี่เป็น โค้ชเลยนะ โค้ชมาลูกนี้เกียร์
เพียง
ครับ เป็นคืนหลังครับ ไม่มีช่องเลยหัวเต็มไปหมดเลยนะสีแดงครับโอ้โหวันนี้เพื่อนบอย เน้นนะตอนนี้เน้นนะ
ใช่ฮะ
รักษาสกอร์ที่แรกก่อนนะที่หลังว่าขาวลูกนี้โอ้โห
เอาฮะ แม่งฮะ
สั้นเกินไปครับ บอล เอาบอลโดนตึกปั๊มไปได้ตึกคืนไป
เยี่ย
เกียงให้กับตึกทีหนึ่ง เกียงดีดมาลูกนี้โอ้โหติดปิ๊กลุกขึ้นเร็ว
มา
บอลนะ
เจ้าสองมาซ้อนไว้ครับ
โอ้โหสองนี่ตลอดต้นเพื่อนไม่ทีเลยฮะ ดึงช้านะครับ ดึงช้า
บอลที่บาส
ทุ่มนาบาสอ้าว
เอาละสายชนไปล้วงมา
หาแล้วครับสายชนไม่ผ่านนะติด
บาส
นาบา สลูกนี้ไม่ฟาว ไม่เป็นไรครับเพื่อนที่ก่อนนะ
โต้ครับโต้ฮะ
โอ้โหลูกนี้ ไม่ฟาวครับ
ดูเพื่อนก่อนครับเพื่อนก่อนฮะ
ต้องฟังสินกหวีดนะบางที แบบ
ใจเย็นนะพี่บอยฮะ
พัฒนาติดตัวตรงนั้นมันเร็วฮะต้องแหมต้องกรรมการตัดสินใจในช่วงเวลาพริบตาเดียวฮะ แหม เป็นสกอร์ตอนนี้ครับบอยตามอยู่นะไอ้นำอยู่เสมออยู่นะขอโทษครับศูนย์นะประตูต่อศูนย์นะแหมผมลิ้นพันกันเลยฮะ0-0นะตอนนี้ สู่เวลาแรกนี่ใกล้จะหมดแล้วนะ ทุ่มคืนให้แล้วแม่ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
แม่
ดีไหม
ช่วงทดเวลาครับ1 นาทีฮะ
เยี่ยม ลุกครับลุกที่บอยฮะมีบอลก็ไปทัวร์ทาง ลุกยัดมาไม่ผ่านต่อเอาบอลเตะมาลูกนี้ถึงกระจายเลยครับ ได้กดดันไปทีหนึ่งเลยช่วยไปกับสอง
สอง
เปลี่ยนทางไปให้เกียงนะ เกียง เอาแล้วครับมาแล้วโต้เอาโต้ ดีมากว่าโอ้โห เจ็บครับ
เจ็บฮะ
จังหวะเมื่อกี้เหมือน ลงทีท่าเลยฮะ ต้องมาดูเพื่อนหรือเปล่าฮะดูเพื่อนหรือเปล่าฮะ
ไหวไหมฮะ
เหมือนเส้นจะกระตุกนะ
ยังไหวอยู่ฮะ
รัดเข้ามาลูกนี้แหม แต่ตัดเกมเรื่องใหม่ว่าสีทองมา
เอาละอยู่ช่วงทดเวลาครับ
ลูกี้บอยครับ ดูซุปเปอร์ต่อ จ่ายไปให้กับเกียร์ครับแหมยังน่าจะแหมใกล้ตัวเกียร์แล้วนะที่แรกครับ แม่เพื่อนบอลนี่ไม่ไล่เลยครับ เน้นโชว์เทสนะ เอาละครับเปลี่ยนมาให้สายชนโดนแย่งไปได้เสียฟาวล์ครับ ดู มีฟาวลูกนี้ระยะ ยิงก็ได้ครับเปิดก็ดีเลย
เปลี่ยนตัวฮะก็ไม่ไหวฮะเจ็บฮะ
ดู ไปเจ้าอามครับลงไปใหม่ครับ
เอาละฮะ
เอ้าลูกนี้โอ้โหยิงติดนะ หลุย เปลี่ยนมาให้กับสายชนลูกนี้เกือบได้จบเลยแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่นะ 0